อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ กลับมาพบกับคุณครูอักรีมาอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูอยู่ที่โรงเรียน และเรากำลังจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องการคูณค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรายังอยู่ในขั้นตอนของการทบทวนนะลูก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เอ๊ะเราควรจะรู้อะไรบ้างนะ หรือว่าเราควรจะทวนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องของการคูณ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเรื่องการคูณของเราเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็เลยจะมาอธิบายเนื้อหาก่อนนะว่า ในเรื่องของการคูณนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ เรื่องแรกนะคะของการคูณก็คือ เรื่องที่ 1 ค่ะ การทบทวนการคูณนะคะ ซึ่งเรานะคะเคยเรียนเรื่องนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ เรื่องที่2นะคะคือตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวน 1 หลักกับจำนวนไม่เกิน 4 หลักนะคะ นักเรียนถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะว่าจำนวน 4 หลักคือเท่าไหร่นะคะ หนูก็ใส่0ไปเลย 3 ตัวแล้วเพิ่ม 1 ไปข้างหน้า 1 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 4 หลักแล้วนะคะ ใครคิดออกแล้วบ้างจ้าว่าเป็นหลักอะไร ต่อไปนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องของ โจทย์ปัญหาการคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนไม่เกิน 4 หลักค่ะ ส่วนเรื่องที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนไม่เกิน 4 หลักนะคะ และเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่ 5 ค่ะ คือเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องที่ 1 นะคะ การทบทวนการคูณก่อนนะคะ ซึ่งคุณครูก็ยังไม่ได้สอนทั้งหมดนะ เพราะว่าทั้งหมดของเราเนี่ยนะคะ จะมีทั้งเรื่องของความหมายนะคะ การสลับที่ การเปลี่ยนหมู่นะคะ แล้วก็ศูนย์กับการคูณ ซึ่งแต่วันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องของความหมายของการคูณค่ะ ซึ่งเรื่องของความหมายของการคูณนะคะ คุณครูก็จะขออธิบายสั้นๆเลยนะคะ ที่คุณครูอยากให้นักเรียนจำให้ได้คือความหมายของการคูณนะคะ แล้วก็จำตำแหน่งว่าอะไรคูณกันนะคะ เท่านั้นเองนะคะ อะไรคูณกันผลที่ได้ออกมาจะเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันแค่นี้ง่าย ๆนะคะ ความหมายของการคูณนะคะ หมายถึงการบวกจำนวนที่เท่ากันนะคะ การบวกจำนวนที่เท่ากันเป็นยังไงคะ หลายๆจำนวนนะคะ เขียนแสดงได้ด้วยการคูณนะคะจำนวน 2จำนวนนะคะจำนวนแรกนะคะจะเรียกว่ากลุ่มจำนวนหลังนะคะ เรียกว่าจำนวนสิ่งของในกลุ่มนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างของคุณครูเนี่ยมี มี ดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกไม้นะคะ ช่อนี้นะคะเขาเรียกว่า 1 ก้านนะคะ 1 ก้านมีกี่ดอกคะนักเรียน มี 2 ดอกนะคะ แล้วเรามีทั้งหมดกี่ก้านคะ มีทั้งหมด 4 ก้านนะคะ เวลาที่เราดูนะคะจำนวนแรกคือกลุ่ม กลุ่มนะคะคือก้านนะคะ ก้านนี้นะคะเป็นกลุ่ม เราก็จะดูได้ว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ทั้งหมด 4 กลุ่มใช่ไหมคะ จำนวนนะคะจำนวนกลุ่มคือทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะ แล้วจำนวนหลังคืออะไรนะคะจำนวนหลังคือสิ่งของ สิ่งของคือดอกไม้นะคะ ใน 1 ก้านมีดอกไม้กี่ดอกคะนักเรียน มีดอกไม้ 2 ดอกใช่ไหมคะจำนวนของดอกไม้นะคะ มีดอกไม้ จำนวนของดอกไม้คือ 2 ดอกใช่ไหมคะ วิธีการทำคือเราจะเอาจำนวนนี้เนี่ยมาคูณกัน ซึ่งการคูณเกิดจากอะไร การคูณเกิดจากการที่บวกจำนวนใช่ไหมคะ ที่เท่ากันเนี่ยหลายๆครั้งนะคะ หมายความว่านักเรียนอาจจะเขียนนะคะว่า นักเรียนอาจจะเขียนว่า นักเรียนอาจจะเขียนว่า 2 บวกกัน กี่ครั้งคะ 4 ครั้งนะคะ 2 บวกกัน 4 ครั้งแบบนี้ก็ได้ 2 บวกกัน 4 ครั้งได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับ 8 นะคะเราสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะนักเรียนเราสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนะคะถ้าเกิดว่าให้ง่ายคือเราจะเอามาคูณกัน เราก็เอาสูตรคูณตั้งเลยนะคะ 4 คูณ 2 ได้เท่าไหร่นะคะ เราจะเอา 2 ไปคูณเนาะ 4 คูณกับ 2 ได้ 4 คูณกับ 2 ได้เท่ากับ 8 เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอลบแล้วเขียนแต่ตัวเลขอย่างเดียวเราจะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะเอา 4 มาคูณกับ 2 นะคะ 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 นะคะ ทีนี้นะคะชื่อของ 8 นะคะ 8 เนี่ยเป็นผลคูณนะคะจำนวนที่คูณกันนะคะจำนวนที่ถูกคูณเข้าด้วยกันเนี่ยเขาจะถูกเรียกว่าผลคูณนะคะ จะถูกเรียกว่าผลคูณ ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก้านนะคะ เวลาที่เราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีดอกไม้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะมีดอกไม้ทั้งหมด 4 กลุ่มใช่ไหมคะ เนี่ย นี่คือกลุ่มที่ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 มีดอกไม้ทั้งหมด 4 กลุ่ม กลุ่มละกี่ดอก กลุ่มละ 2 ดอก เราก็จะเอาคูณกัน 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะคือเค้กนะคะ ขนมเค้กของคุณครูขนมเค้กของคุณครู คุณครูมีขนมเค้กทั้งหมดกี่กลุ่มคะนักเรียน มีขนมเค้กเหมือนเดิมเลย คือมีขนมเค้ก 4 กลุ่มใช่ไหมคะ ขนมเค้ก 4 กลุ่ม และในแต่ละกลุ่มมีเค้กกี่ก้อนคะ มีเค้ก 3 ก้อนใช่ไหมคะ มีเค้ก 3 ก้อนคุณครูลืมเขียนคำว่าเค้กนะคะ มีเค้ก3ก้อนนะคะ ทีนี้เวลาที่เราเขียนเราก็จะเขียนได้เหมือนเดิมคือเราจะเอา3มาบวกกันกี่ครั้งคะ เอา3มาบวกกัน4ครั้งนะคะ3มาบวกกัน4ครั้งคือเอาจำนวนสิ่งของในกลุ่มเนี่ยมาบวกนะคะให้ครบนะคะ3บวกกัน4ครั้งได้เท่าไหร่3บวก3ได้6บวกกับ3 6บวก3ได้9 9บวก3เป็น12นะคะ แต่ถ้าจะให้ง่ายนะคะให้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็คือการที่เรานำ4นะคะคือจำนวนของกลุ่มใช่ไหมคะนักเรียน จำนวนกลุ่มทั้งหมดมีทั้งหมดกี่กลุ่มคะ มีทั้งหมด4กลุ่มนะคะ มีทั้งหมด4กลุ่มเราก็จำนวนกลุ่มมาคูณกับจำนวน ของเค้กนะคะเค้กในแต่ละกลุ่มคือ3ก้อนใช่ไหม4คูณ3ได้12เห็นไหมคะว่าวิธีการทำเป็นยังไงคะทำเหมือนกันเลยนะคะคือการบวกกันซ้ำๆทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะการคูณนะคะคือการบวกกันซ้ำๆนะคะเนื้อหาวันนี้น้อยมากเลยนะคะนักเรียนแต่ว่าวันนี้นะคะเรายังต้องทำการบ้านอยู่การบ้านของเรานะคะคือหน้าที่106นะคะให้นักเรียนข้อที่1นะคะเติมคำตอบนะคะในข้อที่1กับข้อที่2นะคะซึ่งเขาจะมีรูปมาให้นะคะคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะในโหลนี้นะคะในโหลนี้มี ลูกอมทั้งหมด10เม็ดนะคะ มีลูกอมทั้งหมด10เม็ด มีทั้งหมดกี่โหลคะนักเรียนมีทั้งหมด2โหลนะคะเราจะเท่ากับ10บวกกันกี่ครั้งคะ จะเท่ากับ10บวกกัน เท่ากับ10นะคะบวกกัน2ครั้งนะคะ10บวก10ได้เท่ากับ10บวก10ได้เท่ากับ20นะคะขั้นตอนแรกคือให้นักเรียนนะคะ ขั้นตอนแรกคือให้นักเรียนเขียนจำนวนเต็มบวกนะคะให้เขียนจำนวน ให้เขียนนะคะในรูปของ ขั้นตอนแรกนะคะให้เขียนในรูปของการบวกเขียนในรูปของการบวกคือ10บวกกันกี่ครั้งคะ10บวกกัน2ครั้งเพราะว่ามี2กลุ่มใช่ไหมคะได้เท่ากับเท่าไหร่เขียนด้วยได้เท่ากับ20นะคะและถ้าเราเขียนในรูปการคูณเราจะเขียนได้อย่างไรเราก็จะเขียนได้ว่า 2 2คือจำนวนกลุ่มใช่ไหมคะคูณ10นะคะ2คูณ10ได้เท่ากับ20นักเรียนบอกว่าคุณครูครับผมคูณไม่เป็นหนูก็เอา2คูณกับ0นะคะก็ได้เท่ากับ0ใช่ไหมคะ2คูณ1ได้2ได้เท่าจำนวนเดิมก็กลายเป็น20เห็นไหมคะการคูณไม่ยากเลยนะคะต่อไปนะคะต่อไปข้อที่2นะคะโจทย์ข้อที่2บอกว่าให้เขียนในรูปการคูณนะคะโจทย์เขาบอกว่าให้เขียนในรูปการคูณคุณครูยกตัวอย่างให้เช่น นะคะเช่นบอก โจทย์เขียนมาว่า4บวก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 4 4บวกกันทั้งหมดกี่ครั้งคะนักเรียน4บวกกันทั้งหมด5ครั้งนะคะ4บวกกันทั้งหมด5ครั้งจะเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ เอาจำนวนครั้งมาก่อนนะคะเอาจำนวนครั้งมาก่อนเนี่ยมีทั้งหมดเป็นกลุ่มใช่ไหมลูก4บวกกัน5ครั้งเราจะเอา5ขึ้นก่อนแล้วคูณด้วย4นะคะเอา5ขึ้นก่อนแล้วคูณด้วย4นะคะวิธีทำแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะซึ่งคุณครูขออนุญาตทวนนะคะเรื่องของความหมายของการคูณอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการคูณนะคะหมายถึงการนำจำนวนนะคะจำนวนเดิมเนี่ยมาบวกกันหลายๆ ครั้งนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเรานะคะได้ทำการเรียนไปแล้วนะคะตั้งแต่ชั้นป.3 เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตาม คุณครูจะวัดนะคะว่านักเรียนรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะจากการบ้านนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนทำการบ้านนะคะในหน้าที่106ด้วยนะคะให้นักเรียนทำการบ้านในหน้าที่106นะคะข้อที่1แล้วก็ข้อที่2นะคะก็คือทำทั้งหน้านั่นแหละนะคะเป็นเกี่ยวกับให้นักเรียนเขียนในรูปของการบวกบ้างการคูณบ้างนะคะหรือว่า ให้บอกผลคูณบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะทำการบ้านของคุณครูวันนี้นะคะวิชาของคุณครูไม่มีแล้วนะคะหมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเรียนเรื่องเดียวเรื่องความหมายของการคูณนะคะวันนี้คุณครูไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บายนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะบ๊ายบาย